อันนี้เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีโพสต์ในเฟซของท่านนายกเลยนะครับ 1. มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบสำหรับลูกจ้างและกิจการใน 10 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ทีนี้ก็มาถึงเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการเยียวยาสู้โควิดรอบที่ 3 ผมว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินกันไปแล้วนี่นะฮะแต่ว่าถ้าเราจะเอามาย้ำกันอีกทีนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังกันนะฮะก็จะได้รู้ครับว่ามาตรการที่ออกมาเป็นแบบไหนยังไงนี่นะฮะ ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีโพสต์ในเฟซของท่านนายกเลยนะครับ 1. มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบสำหรับลูกจ้างและกิจการใน 10 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับมันก็แยกย่อยออกมาไงนะเป็นขอบเขตกิจการที่ได้รับความเยียวยานะครับก็คือ 9 หมวดกิจการมีเพิ่มมา 4 หมวดก็คือก่อสร้างที่พักศิลปะบันเทิงนันทนาการกิจกรรมบริการด้านอื่นๆขายส่งขายปลีกซ่อมยานยนต์ ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าก็พวกคลังสินค้านะฮะกิจกรรมบริหารบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์กิจกรรมทางวิชาการและ 9 ก็คือข้อมูลข่าวสารและสื่อสารนะครับต่อมากลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นกิจการประเภทถุงเงินนะฮะเพิ่มเติมจากร้านอาหารและเครื่องดื่มก็ประกอบไปด้วยร้านอาหารเครื่องดื่มโอท็อปร้านค้าทั่วไปร้านค้าบริการกิจการขนส่งสาธารณะที่ไม่รวมขนาดใหญ่นะครับระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือ 1 เดือนขึ้นอยู่กับสถานการณ์อาจต่อหรือไม่ก็ได้นะครับต่อมาครับรายละเอียดของการเยียวยาก็แบ่งตามกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็คือรายละเอียดเห็นไหมฮะลูกจ้างม.33 ก็คือใครที่เป็นพนักงานใส่สูทผูกไทพนักงานบริษัทในกิจการ 9 หมวดที่พูดไปเมื่อสักครู่รัฐเข้าจ่ายเงินเยียวยาให้ 50% ของรายได้แต่สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทนะครับ และจ่ายสมทบให้กับลูกจ้างที่เป็นคนไทยสัญชาติไทยอีก 2,500 บาทต่อคนเพราะฉะนั้นรวมแล้วจะได้สูงสุด 10,000 บาทนะครับ 2. นายจ้างของม.33 ก็คือบรรดาเจ้าของกิจการนี่แหละครับทั้งหมด 9 หมวดเมื่อสักครู่รัฐก็จะจ่ายให้ตามจำนวนลูกจ้าง 3,000 บาทต่อรายแต่สูงสุดไม่เกิน 200 คนนะฮะก็ว่ากันไป 3 ครับผู้ประกันตนตามม39 และ 40 ก็คือพวกฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะฮะ รัฐบาลช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้ 5,000 บาทต่อคนนะครับต่อมาครับ อิสระฟรีแลนซ์ขึ้นทะเบียนตามม40 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อรับค่าช่วยเหลือ 5,000 บาทตามข้อ 3 ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือใครที่เป็นฟรีแลนซ์ซึ่งขึ้นอยู่กับม40เนี่ยนะฮะให้รีบขึ้นทะเบียนภายในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อที่จะได้รับแจกเงิน 5,000 บาทตามข้อ 3 เมื่อสักครู่ต่อมาผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างแต่ลูกจ้างนั้นไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ไปขึ้นทะเบียนตามม33 ภายในกรกฎาคมนี้ครับเพื่อไปรับเงินช่วยเหลือตามข้อ 1 ก็นี่ไงฮะเยียวยา 50% ของรายได้แต่สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทนะครับแล้วก็ตามข้อ2เนี่ยฮะรัฐจ่ายให้ตามจำนวนลูกจ้าง 3,000 บาทต่อรายแต่สูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับ ต่อมาครับผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้าง และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมด้วยนะครับสองอย่างเลยไม่มีลูกจ้างแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็ให้ไปขึ้นทะเบียนตามม.40 ภายในกรกฎาคมเพื่ออะไรฮะเพื่อรับค่าช่วยเหลือ 5,000 บาทนะครับ นี่เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นในส่วนของบริษัทห้างร้านที่มีการจ้างงานของพนักงานตามแต่ละประเภทก็เยียวยาแบบนั้นไปทีนี้ต่อมาครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับกำลังซื้อคนทั่วไป ก็คือในระบบถุงเงิน5หมวดภายใต้โครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะที่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนตามม.33 ภายในเดือนกรกฎาคมเพื่อไปรับเงินตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับทีนี้ถ้าดูมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาตรการด้านสาธารณูปโภคนี่ไงค่าไฟและค่าน้ำนะค่าไฟก็ลดค่าไฟสำหรับบ้านอยู่อาศัยหรือว่ากิจการขนาดเล็กกลางใหญ่โดยเฉพาะองค์กรที่ไม่ได้ทำเพื่อกำไรและการสูบน้ำเพื่อการเกษตรอันนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะฮะเพราะฉะนั้นการมีส่วนลดค่าไฟนี้2เดือนคือกรกฎาและสิงหานะครับมันก็มีรายละเอียดนะครับถ้าใครเป็นบ้านก็ใช้ไฟไม่เกิน150หน่วยต่อเดือนเนี่ยก็ให้สิทธิ์ใช้ไฟฟรี90หน่วยแรกจาก150หน่วยนะครับต่อมาฮะใครใช้ไฟเกิน150หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะครับเขามี step การคิด สำหรับบ้านใช้ไฟเกิน150หน่วยต่อเดือน ถ้าใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าไฟเดือนกุมภาพันธ์64ก็คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยใช้จริงนะทีนี้ถ้าเกิดสมมติไปคิดค่าไฟในตาม64แต่มันเกิน แต่มันไม่เกิน500หน่วยก็ให้คิดค่าไฟเท่ากับหน่วยของเดือนกุมภาพันธ์64นะฮะ step ต่อมาเมื่อไปคิดกับหน่วยในเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าค่าไฟเกินฮะเกินตั้งแต่501ไปจนถึง 1,000 หน่วยนะฮะ step อันนี้ให้คิดอัตรา 50% เป็นส่วนลดนะครับและกรณีเกิน 1,000 หน่วยไปเลยนะครับก็ให้คิดค่าไฟเท่ากับหน่วยเดือนกุมภาพันธ์64บวกด้วยหน่วยที่มากกว่าเดือนกุมภาพันธ์64ในอัตรา 70% นะครับให้เป็นส่วนลดก่อนคิดภาษีมูลค่าเพิ่มแบบสุทธินะครับนะส่วนกิจการขนาดเล็กใช้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี100 หน่วยแรกนะครับต่อมาค่าน้ำครับลด 10% สำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก2เดือนฮะไม่รวมข้าราชการและก็รัฐวิสาหกิจนะครับคือกรกฎาคมถึงสิงหานะครับโดยรวมก็ใช้วงเงินทั้งหมดมาตรการในการลดค่าน้ำค่าไฟ 12,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปคือลดค่าเทอมอันนี้ลดค่าเทอมนะมาตรการช่วยเหลือด้านการศึกษาคือคณะรัฐมนตรีเมื่อวานเขาบอกว่าเห็นชอบนะว่าให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะ แล้วก็กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมอวเนี่ยนะฮะไปคุยกับสถาบันการศึกษาในสังกัด เพื่อไปกำหนดแนวทางลดค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมพูดง่ายค่าเทอมนะครับในภาคเรียนที่1ปี64แล้วก็ทำโครงการที่รัฐร่วมสมทบส่วนลดบางส่วนให้กับสถานศึกษาและกลับมาเสนอครม.ภายใน1สัปดาห์นะครับส่วนมาตรการช่วยลูกหนี้อันนี้ให้กระทรวงการคลังนะฮะไปคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีแววมาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพักชำระหนี้กิจการที่รับผลกระทบจากการเจอมาตรการปิดล็อกและ เคอร์ฟิวนะครับซึ่งอันนี้ต้องรอแบงก์ชาติครับเพราะแบงก์ชาติก็จะเป็นคนที่ต้องไปคุยกับบรรดาธนาคารพาณิชย์ด้วยนะฮะว่าถ้ามีการพักหนี้แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างนี้อย่างงู้นยังไงนะครับก็ต้องว่ากันต่อนะฮะ